สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองพี่น้อง หลังจากสงกรานต์มาถามสี่มื้อพี่น้องบ่ได้อัปเดต บรรยากาศริมมูลให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องมื้อนี้สิอัปเดตบรรยากาศริมมูล ก็ลงมามูลพี่น้องมื้อนี้ก็ลงมา ตกมองอีกคือเก่าพี่น้อง ขออภัยหลายๆพี่น้องที่บ่ได้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องสงกรานต์มังหันผ่านไปเนาะ ผู้ใดเด่นผู้บ่เนาะพี่น้องเนาะตาม กฎระเบียบของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตพี่น้อง อัปเดตริมมูลมื้อนี้พี่น้องอากาศก็ ครึ้มแน่พี่น้องครึ้ม ครึ้มแล้วก็มีลมกระโชกนำพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเพิ่นงุมหอยพี่น้อง ว่าสิไล่บ่แต่ว่าตกก็ตกมองไปละเที่ยวนึงพี่น้องว่าหันตกไปแล้วมันบ่มีพี่น้องตกมองว่าหักว่า จอดเรือไว้พี่น้องจอดไว้ซะก่อน ไปไปชมกันบรรยากาศริมมูลพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นงุมหอยพุ่น ข้างหน้าพุ่นเนาะ หอยสิเป็นหอยน้อยๆพี่น้อง หอยมันคือค่อยคือหอยแครงนี่พี่น้องแต่ว่ามัน อันนั้น หอยแปะๆพี่น้อง เพิ่นงมอยู่พุ่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ว่านเพิ่นก็เอารถมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ก็สิอันนั้นแน่พี่น้องมันครึ้มเนาะ ครึ้มจักหน่อย ครึ้มนำพี่น้อง ภาพก็สิอันนั้นแน่พี่น้องขออภัยหลายๆ เพิ่นเกี่ยวข้าว บรรยากาศริมมูลพี่น้อง ลม เครื่มฝนก็ตกเช้าว่างั้นพี่น้องแต่ว่าตกไปทางพ้น ทางเมืองอุบลพุ่นพี่น้อง พุ่นตกไปไหลหนีลมพัดไปพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นงุมหอย เดี๋ยวเพิ่นงมอยู่พี่น้องได้อยู่บ่
ได้อยู่
นี่เห็นแต่หัวพี่น้องกับร่างเขาใส่หอย <laughs> บ่หนาว ลมเพิ่งลมนะจังหน่อย บ่เย็นบ่หนาวว่าว่าซั่น ครับพี่น้องฟ้าก็อยาก ครึ้มแน่แดดก็บ่มี มื้อนี้ ลมจังหน่อย ว่าสิไปตกมองก็ตกบ่ได้ มันลม กล้วยก็บ่ถือกถือกห่างๆ พอได้กิน <laughs> บ่บ่บ่สิแม่นได้เปียงหนึ่ง บ่มี มันลม คันมันครึ้ม มันบ่ถือกได้ ปลากล้วยคันมันแหลดมันยังถือก มันแดดยังถือกยังออกปลากล้วยมันหมุนดินทราย คันบ่แหลดนั่นมันบ่ถือก มองปลากล้วยเส้นสามพี่น้อง ปลาแนวนี่มันแหลดมันยังถือก มันยังออกคันบ่แดดมันบ่ออก พุ่นเขาก็ไหลอยู่พี่น้องนั่น เขาไหลอยู่ ผัวเมียเพิ่นมาแต่ท่าลุ่มพุ่นพี่น้อง มาแต่เพิ่นบ่งพี่น้องอัปเดต ริมมูลให้เบิ่ง หน่อไม้ก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง สิได้กินหน่อมันแล้ว เริ่มใบเขียวหน่อไม้ป่าหน่อไม้มูลเฮานี่ล่ะ ออมใส่ยานางขุ่นๆแล้วก็เอาขี้นูนเอากุดจีใส่ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่ อีกเดือนหนึ่งนี่ก็หาได้พี่น้องก็สิขึ้นน้ำ เหงาน้ำมันนี่มันหน่อไม้ไฟป่า แกงก็แซ่บออมก็แซ่บได้ออมใส่ยานางขุ่นๆเนี่ย เอาบักพริกดอใส่น้ำพี่น้องสด กัดบักพริกหลอใส่น้ำโอ้ยคักคัก แกงหน่อไม้อีสานบ้านเฮาอาหารอีสานเฮา บ่แม่นเสียงพิณบ่แม่นเสียงวิทยุ เพิ่นยามมองพี่น้องอยู่หั่นนั่น เรือลำน้อยๆของบ้านบุงเพิ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องสิเอิ้นถาม ว่าเพิ่นถูกบ่ ถูกอยู่บ่ ถูกบ่ บางหันไล่อยู่สิแม่นสิบกว่าตัว บ่บ่เออ เพิ่นว่าบ่ถูกพี่น้องไหลมาหากวายคือกันเพิ่นมาแต่ท่าลุ่ม เพิ่นก็มาไหลไปหมู่อยู่นี่ล่ะก็บ่ว่า แพงดอกพี่น้องก็บ่แม่นมูลของ เบามุ่นดอกแต่ว่าหากินได้นำกันเบิดพี่น้องไผอยากมาหาก็มาหาบ่ได้แพงนะแต่ว่า เงินก็บ่ได้แพงดอกคันมันหลายก็สิเอาแจกอยู่พี่น้อง ลองให้มันหลายมาเบิ่งแหน่ล่ะ แจก เบิดบ้านน่ะพี่น้องไผมาเห็นหน้าไผมากายมาก็ เดให้โลดพี่น้องเงิน ผิดแต่มันบ่มี มีก็มีน้อยพอได้ซื้อ กินพี่น้อง หาหลายก็เมื่อยพี่น้องหาเงิน บ่หาก็บ่ได้ ซื้อบักพริกปลาแดก น้ำปลาต้องประทังชีวิตไปพี่น้อง ฟ้าก็เป็นเมฆ ที่ครึ้มๆอิหยังพู้นเป็น สลัวสลัว แต่ไปแต่ไปแดดทั้งสกลนคร ขาวๆ แดดทั้งสกลนคร ครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวมุน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หาเงินให้ได้เงินหาทองให้ได้เงิน เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ พี่น้อง เจริญเจริญเบิดสุคน เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามฝากช่องนำแน่ บ่าวมุน ชาแนล พี่น้อง เข้าไปเบิ่ง ประกาศรับนางเอกช่องอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากต้องการเป็นนางเอกช่องของบ่าวมุนก็ขอเชิญ โทรมาที่อันเบอร์โทรอยู่คลิป ด้านล่างของคลิปพี่น้อง <coughs> โทรมาโลด <coughs> อยากปลาข้าวกล้วยก็ โทรมาสั่งได้พี่น้องอยากปลาขาวก็โทรมาสั่งได้ <coughs> ภาพก็อยากค่ำแน่พี่น้องมัน อันนั้นมันบ่แดด ฝนก็โปรยมาจังหน่อย ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ซ้ำนี่พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ